สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรนะครับวันนี้นะครับแอดมินจะพามาชมรถที่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังนะครับแล้วก็ข้อดีของมันนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับคันนี้เลยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Hilux Revo นะครับเป็นตัว Prerunner นะครับเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัวมิดนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้สองจุดนะครับอยู่ด้าน ขวาและด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ คันนี้มีด้านหลังมาด้วยนะครับด้านหลังก็จะอยู่ตรงกันชนเลยนะครับลูกค้าคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สี่จุดนะครับจะอยู่ตรงกันชนเลยนะครับ สำหรับข้อดีของตัวเซ็นเซอร์นะครับมันจะคอยเตือนเรานะครับเวลาที่เราขับรถไปใกล้สิ่งของมากเกินไปนะครับมันก็จะมีเสียงเตือนนะครับ แล้วก็เวลาถอยหลังนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ บนหน้าจอ ตรงคอนโซลตรงกลางนะครับจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับรถกระบะบางคันนะครับมันก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัว P แบบนี้นะครับให้เรากด ให้ขึ้นไฟสีเขียวนะครับนี่คือเปิดใช้งาน เสียงเตือนเซ็นเซอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการใช้งานกันนะครับสำหรับเซ็นเซอร์เวลาถอยนะครับเราใส่เกียร์ถอย ปุ๊บมันจะขึ้นเซ็นเซอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอ เวลาถอยขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถถอยไปเลยนะครับ มันก็จะสะดวกสบายต่อการถอยนะครับแล้วก็จะมีระยะเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ สำหรับข้อดีของเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์เวลาถอยนะครับมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอตรงหน้าปัดตรงกลางให้นะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะครับมันก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับรถของเรามากนะครับลูกค้าหากลูกค้ากำลังมือๆขับรถมือๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีเซ็นเซอร์นะครับมันก็จะมีเสียงเตือนเรานะครับให้เรา จดจ่อกับการขับรถมากยิ่งขึ้นนะครับหากแอดมินมีความรู้ดีๆนะครับแอดมินจะรีบมาทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ